ตอนนี้ Minority Podcast กำลังอยู่เป็นเพื่อนคุณ มาคุยกันเรื่อง Subculture เผื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ชอบเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบก็เข้าใจมันมากขึ้น เขาเล่าว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกช่วงปีใหม่ก็คือ New Year Resolution และเขาก็เล่าว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนทำ New Year Resolution สำเร็จแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมยังทำกันอยู่ได้ หรือต้องทำยังไงมันถึงจะสำเร็จมาคุยกันใน Cult เล่าว่าวันนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ฟัง และนี่ก็คือ อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันแรกที่หลายๆคนตั้งใจจะทำ New Year Resolution ของตัวเองให้สำเร็จ อ่ะ มีใครที่งงไหมครับว่า New Year Resolution คืออะไร ผมเนี่ยก็มีเกร็ดต้องๆมาฝากตามสไตล์ครับ นั่นก็คือถ้าเกิดคุณพิมพ์คำว่า New Year Resolution แปลว่าลงไปใน Google คุณจะพบกับคำตอบครับว่ามันแปลว่าความละเอียดปีใหม่ <laughs> บ้าบอ ไอ้นั่นมัน resolution แบบความละเอียดของภาพ อ่ะ ไม่ต้องพึ่ง Google ก็ได้ครับ เอาจริงๆแล้วผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าไอ้ New Year Resolution เนี่ยมันก็คือการตั้งปณิธานที่จะทำกันในช่วงปีใหม่ แบบเออไหนๆก็ขึ้นปีใหม่แล้ว เราก็มาตั้งใจว่าจะทำอะไรดีๆให้มันเกิดขึ้นให้มันเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราได้บ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ และไอ้ New Year Resolution เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะว่าเขาทำกันมาก่อนหน้านี้ สี่พัน ปีแล้ว คือย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอาณาจักรบาบิโลนนะครับ คือในทุกๆช่วงปีใหม่เนี่ยชาวบาบิโลเนียนเขาก็จะออกมาตั้งปณิธาน สร้างความตั้งใจว่าเขาจะทำอะไรดีๆ เพื่อที่จะเป็นการตอบแทนพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้เขามาในตลอดปีที่แล้ว และเขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดเขาทำไม่สำเร็จหรือว่าถ้าทำอะไรไม่ดีลงไปเนี่ยพระเจ้าก็อาจจะไม่ได้มอบอะไรดีๆกลับมาให้กับเขา พูดถึงชาวบาบิโลเนียนอาจจะไกลตัวเราไปหน่อย กลับมาที่ความเป็นลูกเจ๊กตึงหนังเกี้ยอย่างเรา ลองนึกถึงปีใหม่สไตล์บรรพบุรุษของเราอย่างช่วงตรุษจีนก็ได้ครับ ลูกหลานคนจีนหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาให้ใส่เสื้อผ้าใหม่ ห้ามพูดคำหยาบห้ามด่ากัน แล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็จะเอาเงินใส่ซองเป็นแต๊ะเอียให้กับเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อที่จะสร้างความรู้สึกดีๆ ให้มันเป็นการเริ่มต้นปีด้วยบรรยากาศดีๆ เพื่อที่เราจะได้มีสิ่งดีๆ ได้เจอแต่สิ่งดีๆ ไปตลอดทั้งปี โอเค ที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ยาวเหยียดมาให้ฟังเนี่ยก็เพื่อที่จะชวนกันคิดครับว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ความตั้งใจที่จะทำอะไรดีๆกับตัวเองหรืออยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในยีนของมนุษยชาติเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกมนุษย์กระดูกสันหลังตั้งฉากกับโลกอย่างพวกเราเนี่ยรอดพ้นจากการสูญพันธุ์แล้วก็มีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ได้ อ่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคนในปัจจุบันนี้เนี่ยเขามักจะมี New Year Resolution เรื่องอะไรกันมาดูกันที่ผลสำรวจของชาวอเมริกันในปีที่แล้วกันดีกว่าครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเรียงลำดับ New Year Resolution ยอดฮิตจากมากไปน้อยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขาอยากจะบริหารการเงินให้ดีขึ้น อันดับที่สองก็คือกินอาหารที่ดีกับสุขภาพ สาม ใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์ที่ active ขึ้น สี่ โอ้โหอันนี้ฮิตมากลดน้ำหนัก ห้า ปรับทัศนคติให้คิดบวก หก เข้าสังคมมากขึ้นมีสังคมใหม่ๆ เจ็ด เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วก็ แปด คือทำตัวให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โอเคมีใครเคยตั้งปณิธานตรงกับแปดข้อนี้บ้างไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าจากผลสำรวจเนี่ยพบว่ามีคนตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำปณิธานเหล่านี้ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำไม่สำเร็จไม่ต้องเฟลครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเหงาเพราะว่าคุณเนี่ยถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของโลกนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายบทวิจัยนะครับที่เขาออกมาบอกเหตุผลว่าทำไมคนเราถึงทำ New Year Resolution ไม่ค่อยสำเร็จแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องของการที่ เราตั้งเป้าหมายไว้ยากเกินไป มันต้องใช้ความพยายามมากไปมันต้องใช้เวลามากไปบางทีมันก็ฝืนตัวเองหรือบางทีก็ลืมไปเลยก็มีด้วยความเป็นสไตล์พอดแคสต์โลกสวยแบบรายการของเราเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ใช้เวลาไปกับการขยี้เรื่องของความล้มเหลวมากเกินไปเพราะฉะนั้นผมเลยจะมาลองโยนไอเดียดูครับว่าลองเอาไอเดียที่มันเป็นเป้าสั้นๆทำได้ไม่ยากเกินไปมาขายให้คุณผู้ฟังดีกว่าเผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรของปีนี้เนี่ยอาจจะฟังแล้วคิดเป้าของตัวเองขึ้นมาได้ดีไหมครับ ซึ่งที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับผมมีมาให้เลือกสี่เป้าคุณจะทำหมดทั้งสี่เป้าเลยก็ได้มีเวลาทั้งปีใช่ไหมหรือจะทำแค่หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างก็ได้ครับไม่มีใครว่าอะไร สี่อย่างนั้นประกอบไปด้วยหนึ่งซ่อม หนึ่งสร้าง หนึ่งเลิก หนึ่งเริ่ม อ่ะ หนึ่งซ่อมซ่อมอะไรเริ่มจากข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็ได้ครับถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียอยู่คุณอาจจะหยิบมันขึ้นมาซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งข้อดีของมันก็คือแน่ๆล่ะคุณได้ประหยัดถ้าเกิดให้ดีกว่านั้นเนี่ยในระหว่างการซ่อมคุณอาจจะได้ ค้นพบทักษะใหม่ๆได้มีความรู้ใหม่ๆยิ่งถ้ามันเป็นของที่มีความซับซ้อนอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรที่มันเป็นงานฝีมือเนี่ยเผลอๆคุณอาจจะได้เจอทักษะที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะชอบมันก็ได้ หนึ่งสร้างก็เหมือนกันครับอันเนี้ยจะ advance ขึ้นมาหน่อยคุณอยากได้อะไรแต่ยังไม่ได้ซื้อลองหยิบมาสักหนึ่งอย่างครับแล้วทำมันด้วยตัวคุณเองอาจจะเป็นของ ดี ไอ วาย เดี้ยงๆก็ได้ครับอย่างผมเองเนี่ยก็เคยอยากได้กล่องใส่นาฬิกาแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีมัวแต่เลือกแบบดูแบบอยู่ได้สุดท้ายแล้วผมก็เลยคิดว่างั้นทำมันเองเลยแล้วกันแล้วผมก็ทำจากกล่องพลาสติกเดี้ยงๆนี่แหละครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกโอเคกับมันแล้วเราก็ได้ใช้งานมันจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ได้โดยที่ก้าวข้ามความเดี้ยงแบบที่ผมทำเนี่ยของที่คุณสร้างอาจจะเป็นของที่ทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้คุณต่อไปก็ได้ หนึ่ง เลิก อันนี้เบสิกมากๆอะไรที่เป็นนิสัยไม่ดีในตัวคุณลองเลือกขึ้นมาหนึ่งอย่างแล้วก็เลิกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยการกินนิสัยการนอนนิสัยการพูดแล้วก็ข้อสุดท้ายคือหนึ่งเริ่มอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยบอกกับใครที่ไหนมาก่อนเลยก็คือ Minority Podcast ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็คือผลพวงจากการทำ New Year Resolution ของผมในปีที่แล้วนั่นแหละคือช่วงปีใหม่ของปีที่แล้วเนี่ยผมเลือกไม่ได้ครับว่าผมจะเริ่มทำอะไรดีระหว่างเริ่มทำพอดแคสต์กับเรียนเป่าแซกโซโฟนและผมก็โพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวครับว่าเออผมจะเลือกทำอะไรดีระหว่างสองอย่างนี้สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็เข้ามาช่วยกันโหวตครับว่าให้ทำพอดแคสต์ดีกว่าแล้วมันก็มาเป็น Minority Podcast อย่างที่คุณฟังอยู่ทุกวันนี้แหละครับก็ถือว่าโชคดีครับที่เพื่อนๆผมโหวตพอดแคสต์ไม่อย่างนั้นถ้าผมเลือกเรียนเป่าแซกโซโฟนเนี่ยป่านนี้ผมอาจจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านไปแล้วเพราะว่ามัวแต่ซ้อมดึกๆดื่นๆอ่ะไหนๆก็เล่ามาถึงตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตคุณผู้ฟังใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับทวงกับเพื่อนๆที่โหวตให้ผมทำพอดแคสต์ในปีที่แล้วถ้าพวกแกยังจำกันได้รับผิดชอบด้วยมาฟังมา follow มาไลค์มาแชร์ด้วยรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองโหวตหน่อยเข้าใจไหมเอาล่ะไหนๆตอนนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ตั้งใจจะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นถ้าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่กว่าเดิม Minority Podcast คือเพื่อนร่วมทางของคุณครับแล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าในปีหน้าเนี่ยเส้นทางนี้มันจะง่ายจะยากจะลำบากกว่าเดิมแค่ไหนแต่ผมเชื่อครับว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยมันเป็นคนประเภทที่ดื้อด้านครับแล้วก็น่าจะไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาสู้ไปด้วยกันครับส่งต่อสิ่งดีๆให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะครับส่วน New Year Resolution ของผมในปีนี้คืออะไรผมขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำไม่สำเร็จแล้วมันจะเสียฟอร์มนะครับถ้าสำเร็จแล้วค่อยมาขิงดีกว่าเนอะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่อัลกอริทึมอาจจะคัดออกและคนรอบตัวของคุณอาจไม่พูดถึง ฝากติดตามทุกรายการของ Minority Podcast ต่อไปยาวๆอีกทั้งปีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับ